144มาขออนุญาตปรับหมุนขึ้นเลยมาเป็นหมุน50ไปแล้วกัน ไปลุย มา200โอเคได้เห็นหน่อย80มา100 โอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่ในเกม Gem Galaxy นะครับผมก็ผมทาจันเดฟเช่นเคยนะครับผมมา ลุยนะครับผมวันนี้ เกมครับพีจีเช่นเคยครับผมตามหาเนี่ยมันมีอยู่กระบะนะครับผม มาเพื่อนที่เข้ามารับชมนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับผมก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานะครับผม ไปเลยไป มาครับโอเคมา48กระบะแตกมาครับ19 67โอเค เริ่มที่บทละ30นะครับผมไปก่อนกดไปชิวๆก่อน โอ้โหขาดทุนครับไป18ขออีก มา108สวย มาได้126ครับ90โอเคมา96ครับ มาขออนุญาตปรับหมุนขึ้นหน่อยเป็นหมุนละ40เลยแล้วกัน เปิดเทอร์โบมาด้วยครับผมความรวดเร็ว ไป12โอเคสวย96เพชรแดงครับ มา108มา112โอเคถูกเทเต็มหน้าครับ24มา96มา128มา96ครับ มา6 4ทิ้งไปแล้ว4ทิ้งไปโอเค12มาอุกกาบาตแตกมา มา12 96มา114ครับผมตัวเอ มา128มาไหม ไปก่อน มา128 12 25มา โอ้โหตอนนี้ไม่ค่อยลงครับผม วิ่งมาได้กลับครับผม32มา89มาอุกกาบาตโอเคครับผมอุกกาบาตแตกครบแล้วมา ผมมาได้หมุนหนึ่งหมุน หมุนซ้ำบนนั้นครับผมอุกกาบาตแตกมา16โอเค มาหมุนรวมเท่าไหร่ครับผม169โอเค มา160เริ่มมาแล้วอุกกาบาตเริ่มแตกแล้วครับ มา48 96มาได้128ครับ24 56มาตอนนี้ใกล้ขึ้น 2,000 แล้วทุกคน48 128 44 32 80 96มาอุกกาบาตมาหน่อยโอ้โหไม่ครบครับ96มา144อุกกาบาตแตกมา32 96มา144มาขออนุญาตปรับหมุนขึ้นเลยมาเป็นหมุน50ไปแล้วกัน ไปลุย มา200โอเคได้เห็นหน่อย80มาอีก100มา180ครับผมตอนนี้ มา โอเคครับผมขออนุญาตจุดไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมเอาแค่ 2,035 พอนะครับผมไม่โลภมากนะเพราะว่ามันเริ่มเหนื่อยๆแล้วครับผมโอเคครับผมขอโทษที่เฮงแต่เยอะนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ